อะไรคือการกินบุฟเฟ่ต์เสร็จแล้วดูดวงต่อก่อน ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็เพิ่งเคยได้ทำคอนเทนต์นี้ค่ะ
อยู่ที่ตำหนักโทมิโกะนะคะ
คนคะคือขนลุกมาก เพราะว่าแค่ลงไปนั่งเนี่ยพี่เขาก็ทักเราจะไปกินปลาส้มกันค่ะ ที่ร้านโทมิโกะซูชิอุดมสุข 58 ค่ะ บรรยากาศร้านด้านนอกเขานะคะก็คือญี่ปุ่นสุดโคมแดงก็มาจ้ะจะมาโดนอาหารญี่ปุ่นปิดท้ายด้วยการดูดวงแบบเก๋ๆแล้วก็ได้คอนเทนต์ด้วยจ้ะลองมาโดนกันได้ค่ะกับร้านโทมิโกะซูชิอุดมสุข 58 ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับรายการอาจารย์จักษุทิพย์พยากรณ์นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคิวการพยากรณ์ความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ
ค่ะ พิจิกพิจิก
ในเดือนมกราคมว่าความรักจะเป็นยังไงนะครับ งานเงินดีงานเงินปังแล้วมาดูซิว่า
ใช่ปังมาก
ความรักจะปังเหมือนงานเงินไหมนะครับผมแต่ถ้ามันไม่ปังเหมือนงานเงินเนี่ยก็ไปมุ่งเอางานเงินดีกว่านะครับ
อืม อืม อืมใช
การเปิดไพ่ป๊อกของอาจารย์นะครับ
่
จะเปิดลักษณะเหมือนเป็นรูปคนนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่ามีใครทำตามแล้วหรือยังนะครับ เอาเป็นว่านะครับ ทุกอย่างที่มี การเกิดขึ้นการเป็นต้นตำรับก็ตามแต่คน ชอบเรียนแบบ เราไม่บอกว่าใครดีกว่า
อืม เออมาดูต้นตำรับนี่แหละดีแล้ว
มันอยู่ต้นตำรับดีแล้วครับผม อุ้ยวันนี้อาจารย์ก็
อันนี้เปิดให้เต็ม
เปิดให้เต็มมากเลยนะ
ทุกทีอาจจะตัดแค่สองพอ
ใช่ครับผม ถือว่าเป็นการสวัสดีปีใหม่พี่ๆเขาเป็นยังไงครับอาจารย์
อ่าฉลองต้นปี อ่า ดูในส่วนของความรักความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ
ครับ
มันอาจจะมี บางคนอาจจะแบบ เบื่อหน่ายเรื่องความรักก็มี
ครับ
เนาะเบื่อหน่ายเรื่องความรักก็มีหรือว่าความรักนี่คือแบบต้องพูดเยอะมาก คนที่แบบมีแฟนแล้วหรืออะไรแล้วเนี่ยอาจจะต้องแบบเหนื่อยเจรจาเหนื่อยพูด <coughs> เหนื่อยอะไรกันในครอบครัวนี่แหละมันเป็นเหมือนทุกครอบครัวนะคะแต่ว่าในความคิดยังไม่มีว่าอาจจะเลิกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ บางคนนะ ในส่วนความสัมพันธ์เนี่ย
ครับ
คนโสดอ่ะ มีเกณฑ์ได้เสียตัวด้วย
<laughs> โอเค
เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาแบบนี้
ครับผม
นะไพ่มันขึ้นมาแบบนี้นะคะ
เขาเสน่ห์ดีอดีอาจารย์
ใช่มีเกณฑ์ที่แบบว่าจะได้เดินทางนะ
<laughs> ครับ
เนี่ยตัวเองอ่ะเนี่ยมันได้แหม่ม ได้7ข้าวหลามตัดได้3โพแดงได้6โพดำ
ครับผม
นี่นะแล้วข้างล่างก็เป็น9ดอกจิกกับคิงข้าวหลามตัดเนี่ย
ครับ
อาจจะ ไปเที่ยวกันอะไรประมาณนี้นึกออกไหมบอกว่า
อ๋อ ก็ช่วงปีใหม่พอดีไงอาจารย์
ใช่ก็คือไพ่มันขึ้นมาว่าเป็นแบบเหมือนมันจะมีการแบบว่าเสียตัวหรือแบบไปออกเดทกันหรืออะไรประมาณนี้อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกัน
เสียตัว ครับ อ่า
อาจจะได้ไปเที่ยวเนี่ยเดินทางไปเที่ยวบางคนก็อาจจะมีความรักแบบ ดักๆเหมือนประมาณว่า บ้านสองอะไรประมาณนี้นึกออกไหม
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อพอนึกออกครับอาจารย์
เนี่ยอาจจะมีความรักที่ไม่ถูกต้องอ่ะ
ครับผม
เนี่ยแล้วก็ไปกับคนที่ไม่ถูกต้องแต่แอบไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะแต่ก็ยังได้ไป
อืม
แล้วถ้าเราตีเป็นในส่วนของคนโสดเนี่ย
ครับ
คนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะนั่นแหละ
อ่า
เอาไปเที่ยวไปออกเดทไปเสียตัว
นี่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่เราพูดเรื่องแบบนี้ไม่ได้นะมันไม่โอเพนเหมือนสมัยนี้นะอาจารย์อ่า
เออใช่ไม่อยากพูดเหมือนกันแต่โอเคนะก็เอาบอกตรงๆไปเลย
ครับผม ครับ
ก็มีเกณฑ์ที่แบบจะได้เนี่ยแหละคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ได้ของถูกใจ
ชอบคำว่าเนี่ยแหละของอาจารย์
แต่ว่าให้ดูดีๆนะถ้าเรารู้ว่าเราแบบว่าเราเช็คแฟนเราเรียบร้อยแล้วว่าเขาโสดจริงโสดสนิทจริงทั้งผู้หญิงและผู้ชายโอเคเราไปเป็นแฟนมีอะไรกันสัมพันธ์ลึกซึ้งมันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของณตอนนี้แล้ว
ครับ ครับ ครับผม
แต่ก็คือให้ play safe ไว้ไง
อ่าถูกต้อง
ก็ป้องกันเพราะว่าโรคแต่ละโรคตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บทั้งเอดส์ก็ยังมีอยู่แต่เอดส์มียารักษาแล้วแต่โควิดเนี่ยก็มียารักษาแล้วแต่ติดมามันก็ไม่ดีใช่ไหม
อ่ามี ครับ ไม่คุ้มใช่
นั่นแหละมันก็หลายสิ่งหลายอย่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเรารู้แล้วเขาโสดโอเคเราก็ไปไม่มีประเด็นแต่ว่าไพ่เนี้ยมันขึ้นว่าคนที่ไม่โสดมีบ้านสองเนี่ยอาจจะได้ไปกับบ้านสอง
ครับ อืม
หรือว่า มีคนนึงหนีใครมาแล้วก็ไปกับเราอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ไม่ไง <laughs> บ้านหนึ่งอาจจะดูแลลูกอยู่บ้าน
ก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะแบบ
ไม่มีเวลาแบบ ออกไปเที่ยวหรือนั่นนู่นนี่หรือเปล่า
เออ ใช่อาจจะแบบไปหลอกเขาว่าเนี่ยเดี๋ยวบริษัทจะส่งไปทำงานต่างตจวอะไรประมาณเนี้ยก็แอบไปกับกิ๊กซาอะไรแบบนี้ไพ่มันขึ้นว่า
อ๋อ นี่
มันมีความลับ
ถ้าใครเป็นแฟนชาวพิจิกมาฟังคลิปนี้แล้วกลับไปดูแฟนตัวเองอะนะ
หลอนเลย เอ
ต่างจังหวัดจริงไหมนะ
กลับใช่กลับไปดูดีๆเพราะว่าไพ่มันขึ้นแบบนี้ถ้าเราเป็นผู้หญิงเราได้ไพ่แบบนี้เราจะมีการเสียตัว
ครับผม ฮะ
แต่ว่าเสียตัวโดยไม่ถูกทำนองคองธรรม
ของอืมครับผม
แบบว่าไปเป็นบ้านสองบ้านสามเขาไปเป็นกิ๊กกับเขาอะไรเงี้ยรู้อยู่แล้วก็ไปกับเขาเนี่ยไพ่มันขึ้นแบบนี้นะคะ
ครับ
มันผิดศีลน่ะเพราะฉะนั้นชาวพิจิกที่ดูไพ่ของอาจารย์อยู่นะตอนนี้นะก็ ดูได้นะคะแต่ก็พยายามแบบเช็คแล้วกันอย่าไปถึงขั้นระแวงจนแบบด่ากันอะไรเงี้ยไม่เอานะคะคือแบบดูได้แล้วไปแอบ
เช็ค กดสั่ง GPS แล้วนะ <laughs> ติดรถแล้วนะ
ไปแอบดูแต่ว่าอย่าทะเลาะกันนะเพราะว่านี้มันเป็นการอ่านตามไพ่อันนี้
อืม ครับผม ไม่เขาเรียกว่าเป็นการดูแบบแมสทุกคนมันไม่ใช่เอาแบบดวงส่วนตัวมาดูนะ
ใช่ ใช่ใช่อย่าเพิ่งไปจิตตกนะบางคนนี่แบบโอ้โหไม่ได้เลยเหมือนน้องแชมป์เลยเอาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่ใช่นะคะแล้วในส่วนที่ดีของคนที่แบบว่าแต่งงานมีคู่แล้วหรือว่ามีแฟนในช่วงจังหวะนี้แหละก็มีเกณฑ์ที่แบบว่าอาจจะได้แต่งงานด้วย
ครับ อืม
นะคนที่มีแฟนมีอะไรอาจจะคิดถึงเรื่องแต่งงานหรือบางคนอาจจะเตรียมแผนแต่งงานต้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ อืม
บางคนอาจจะแจ็คพอตแล้ว มีลูกเลย เพราะว่านี่ไงเป็นจังหวะที่ดีไงที่เมื่อกี้อาจารย์เปิดไพ่หัวโขนไพ่เศียร108เห็นไหม
ครับ
ก็คือได้พ่อพิฆเนศกับปู่ฤาษีศรีราชผู้ซึ่งมีบุตรอภิชาตบุตรมาเกิดเนี่ยคือช่วงจังหวะเนี้ยพิจิกอ่ะเป็นปีเฮงปีดีได้เงินได้ทองเพราะฉะนั้นถ้าใครที่พร้อมแล้วอยากมีลูกไปเลยเพราะในไพ่
บุตรเป็นอภิชาตบุตร ครับ ครับ มีได้เลย
ใช่เพราะว่าในไพ่เนี่ยเขาบอกว่าจะได้ของถูกใจนี่ไง
ครับ
มีเกณฑ์ได้ของถูกใจเนี่ยมี6โพแดงกับมี10โพแดงดอกเดียวกันเป๊ะเลยนะคะ
ครับผม
อาจจะมี เขาเรียกว่าอาจจะได้อภิชาตบุตรมาเกิดอาจจะเป็นคนที่เคยทำบุญกับเรามา
ก็คือมีบุญร่วมกันมานะครับ
มีบุญร่วมกันในอดีตชาติที่เขารอมาเกิดที่จะเป็นลูกคุณอยู่ในช่วงจังหวะนี้นะคะ
ครับ โห ครับ
เนี่ยไพ่มันขึ้นมาว่าจะได้ของดีนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นจังหวะที่ดีที่แบบเนี้ย ไปเลยอยากจะทำอะไรไปปั๊มลูกไปทำอะไรก็ทำเลยคนที่ไม่มีก็จะ
ถือว่าเป็น
ประสบความสำเร็จนะ
ช่วงจังหวะที่ดีนะครับ
ช่วงปีเนี้ยคนพิจิกเนี่ยจะได้ลูกแหละเพราะว่า
ครับ
ดีอ่ะเพราะว่าเนี่ยได้ดอกเดียวกันแล้วเป็นสีแดงด้วยนะคะ
ครับ
เนี่ยบ่งบอกว่าจะมีเทวดาน้อยมาเกิดเทวดาที่มีบุพกรรมร่วมกันกับเราหรือว่าเคยเป็นคนที่ช่วยเหลือเรามาในอดีตชาติแล้วเขาไปเกิดเป็นนางอัปสรนางฟ้านางสวรรค์จะเกิดมา
อืม ครับ
ในท้องของเราเนี่ยแหละ
ในรอบนี้
ในรอบเนี่ยปีเนี้ยนะพิจิกถ้าใครอยากได้ลูกนะดูคลิปอาจารย์แล้วรีบจัดเลยเพราะว่าเนี่ยมันได้แน่ๆถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะส่วนคนที่ยังไม่มีก็
ครับผม อืม
เตรียมแต่งงานก็จะได้แต่ง
แล้วถ้าอยากมี
แล้วก็จะมีลูกเร็วมีทายาทเร็ว
แต่ไม่มีสักทีอันนี้
ปีนี้จะได้มีแน่จะได้นะ
มีแน่ โอเคทุกคนสู้ๆนะ
เพราะ
ขยันทำการบ้าน
ว่าพิจิกดีไงบอกแล้วไงไพ่หัวโขนไพ่เศียรก็ขึ้นมาดีนะ
<laughs> ครับ ครับ
แล้วก็ ไพ่ปอกรูปคนก็ขึ้นมาดีด้วยนะคะนะคะก็
ขึ้นมาดีอ่ะ
happy ending นะสำหรับ ไพ่ชุดนี้
ชาว ของชาวพิจิก
ใช่ใช่โอเคอยู่นะยังไม่มีการหย่าร้างอะไรนะคะแต่ว่าอาจจะมีเรื่องผิดศีลข้อ3อยู่ในที่อาจารย์พูดมาตอนแรกก็ไประวังกันเอาก็แล้วกันนะคะ
โอเค ครับ อ่า ก็เอาเป็นว่ามารอลุ้นในเดือนกุมภาพันธ์กันต่อว่าดวงจะเป็นยังไงนะครับผม
ใช่ ใช่ใช่อันนี้เฮงปังจริงๆนะพิจิกปีนี้นะมาแรงมาก
ใช่ อ่ะยังไงก็เข้ามาเช็คดวงปีใหม่เข้ามาเช็คดวงคู่รักได้เพราะว่าตอนนี้มีโปรคิวด่วนคิวลัดได้ดูภายในกุมภานี้เลยนะครับผม
นะ ใช่เฉพาะเดือนกุมภาเท่านั้น
ติดต่อไลน์เข้ามาได้เลย
ใช่ใช่นะคะ
นะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอาจารย์
ใช่วันนี้ชมแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับปักตะไคร้
ใช่ใช่ <laughs> ใช่ใช่เดี๋ยวอาจารย์ก็จะขอตัวไปถ่ายคลิปอื่นแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
<laughs> โอเคครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย